สามีเป็นลูกให้ดีที่สุดแล้วอย่าลืมทำหน้าที่ทางธรรมก็คือสร้างที่พึ่งให้ตัวเอง มิฉะนั้นแล้วยามที่เจอทุกข์หนักๆครอบครัว พ่อแม่ บุตรธิดา ภรรยาสามี และเงินทองที่เรามีไม่สามารถช่วยเราได้ อาตมาบอกเลยไม่สามารถช่วยโยมได้ไม่มีทางณขณะนั้นโยมต้องการอะไร ต้องการบุญต้องการใจเป็นอิสระที่ยอมรับความจริงที่มันเกิดขึ้น สมมติง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่า ไม่สบายไปหาหมอหมอบอกว่าเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายจะทำยังไงโยม เงินก็มี ครอบครัวที่รักก็มีแต่ช่วยไม่ได้เห็นไหมณขณะต้องการอะไรต้องการที่พึ่ง ต้องการการยอมรับความจริงอย่างที่มันเป็น เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนจะจบเดี๋ยวโยมจะไปทานอาหาร จะมีความจริงสามอย่างที่โยมจะเห็นหนึ่งความจริงอย่างที่มันเป็น สองความจริงอย่างที่มันปรากฏต่อทางตาทางหูจมูกของเราและสามความจริงอย่างที่ฉันต้องการ สมมติว่าอาตมายังไม่ฉันเหมือนกันเดี๋ยวจะไปฉันเพลต่อ มีใช่ไหมพี่เอามีโอเค พออาหารมาตั้งต่อหน้าอาตมาปั๊บ มันจะมีความจริงอย่างที่มันเป็นของอาหารเป็นอย่างนั้นแหละเราจะไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไงอันที่สองความจริงที่ปรากฏทางตาทางจมูกอ๋อหน้าตาอาหารเป็นอย่างนี้กลิ่นอย่างนี้มันน่าจะอร่อย อย่างไม่จบอันที่สามความจริงอย่างที่เราต้องการ เราจะเลือกเอาอาหารที่เราต้องการ คิดว่ามันน่าจะอร่อยเพราะเราเคยกินมาแล้ว แต่ปรากฏว่าตักใส่ปากปั๊บว่าจืดไปเค็มไปเปรี้ยวไปเผ็ดไปจืดไปร้อนไปเย็นไป เห็นไหมโยม ถ้าเราไม่มีธรรมะรู้ความจริงอย่างที่มันเป็นเป็นไงโยมเรามีแต่ความจริงอย่างที่เราต้องการ เมื่อไม่ได้ความจริงอย่างที่เราต้องการ เห็นมันน่าอร่อยแต่ไม่อร่อยทำไงตำหนิใครตำหนิแม่ครัวว่าทำไม่ได้เรื่องเห็นไหมแทนที่จะตำหนิตนเองว่าเราเป็นคนโง่ ไม่เห็นความจริงอย่างที่มันเป็น ทำไมเค็มจังก็เค็มสิน้ำปลาเยอะทำไมหวานจังก็หวานสิน้ำตาลมันเยอะทำไมเปรี้ยวจังก็เปรี้ยวสิมะนาวมันเยอะทำไมจืดจังก็จืดสิใส่มันเครื่องปรุงมันน้อย เห็นไหมแต่เป็นเพราะเรามีแต่ความจริงอย่างที่เราต้องการนี่คือปัญหาของชีวิต เพราะฉะนั้นวันนี้ท่านทั้งหลาย เทศนาปริโยสาเน ท้ายที่สุดแห่งพระธรรมเทศนาในวันนี้ อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอำนาจพลานิสงส์แห่งผลบุญที่คณะท่านเจ้าภาพโดยมีพระอาจารย์วิรยุทธ์ทองสิงห์พร้อมด้วยคณะญาติมิตรพี่น้องลูกหลาน ได้มาบำเพ็ญกันในวันนี้ จงให้เป็นอิทธวิบากสุขสมบัติแด่ท่านผู้วายชน ให้ท่านได้สมประสงค์ปรารถนาในสัมปรายภพดังเจตนาปรารภของคณะท่านเจ้าภาพ และด้วยบุญทั้งหลายเหล่านี้จงปฏิพรย้อนสนองให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ อายุขอให้มีอายุยาวยืนนาน วันนะขอให้มีวันนะผิวพรรณผุดผ่องใส สุขะขอให้มีความสุขกายสบายใจ พละขอให้มีพลานามัยเข้มแข็งแรง จงเป็นผู้ปราศจากโรคาพยาธิอันตรายทั้งปวง ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้มีโอกาสมีวาสนา เป็นผู้ได้เจริญในธรรมได้ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม เป็นผู้มีความเจริญด้วยความดีทั้งปวง คือสุขภาพดี การงานดี การเงินดี ครอบครัวดี พ่อแม่ดี บุตรธิดาดี สามีภรรยาดี มิตรสหายดี สังคมดี สติปัญญาดี ขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้เจริญ จงเป็นผู้มีความสุข จงเป็นผู้สมหวัง นำตนให้พ้นทุกข์ พบสันติสุขคือพระนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ เทศนามาพอสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติลงคงไว้ แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้
สาธุ